ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพฤหัสที่18กรกฎาคม2567เนาะพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของอาจารย์ชมพู่ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่17กค67ลาวพัฒนาออก
ยายขอเด่น
935
เด่น
941ครับเลขล่างก็ออก59เนาะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์ชมพู่งวดที่ผ่านมาพี่น้อง จับคู่หลุดนะพี่น้อง นี่ครับงวดวันพุธที่17กค2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาอชมพู่ ครับบนล่างวิ่งรูด8กับ9ครับอาจารย์มันเน้นทั้ง8ทั้ง9นะพี่น้องเนาะแต่ว่ามา9นะครับ ครับจับคู่90 98 96ออก59ล่าง ครับสายวิ่งสายหลุด เก้าได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะจับคู่หลุดแต่ว่าเลขวิ่งอาจารย์บอหลุดนะพี่น้อง ครับงวดนี้อาจารย์ก็ส่งมาให้แล้ว ครับพอเตรียมภาพมาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะ กับลาวพัฒนาอชมพู่นะครับ
ตัวนี้ตัวน้อย ไม่แปลว่ะ
ชัดเจน ฝนก็ห้องก็สีเศร้าตกเลยพี่น้องฝนตกเบิดคืนเบิดมือเลย นะครับ
ไม่แข็ง เยอะ ใจที่นี่ ใหญ่เอาตัวที่มันนิ่มๆเด้อ
ลาวพัฒนาอชมพู่ ครับบนล่าง ครับ3กับ4พี่น้อง ครับ3กับ4อาจารย์เน้นทั้ง3ทั้ง2ตัวพี่น้อง ครับส่วนจับคู่นะพี่น้อง จับคู่ 73
แล้วเนี่ย
83
เอาอีกอัน
07นะครับ 74 84 08นะครับ6ชุด6หางพี่น้อง ครับบัดนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ83 07 74ครับเน้น3หางพี่น้อง แต่ว่าคันตัวที่บนเน้นเฮามักเฮากะพิจารณาเมืองเอาได้พี่น้องเด้อ ครับอันนี้มีเลข3ตัวนํพี่น้อง307 407ครับสับเจนตัวใหญ่ ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสองหางเลข3ตัวนะครับ ครับเพื่อเป็นจังโศกจังบุญเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าที่สำคัญนะพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็เชเบิ่งนะพี่น้องเด้ออาจารย์เพิ่นส่งมาให้พ่อแต้มนะครับ แต่ว่าชุดเต็มก็มีเดี๋ยวพ่อแต้มเชเบิ่งชุดเต็ม นะครับงวดที่ผ่านมา14 14ตัดดอกประจัน ครับวันที่ 19/7/67 นะครับเนาะลาวพัฒนาวิ่งรูด3กับ4บนล่างพี่น้อง73 83 07 74 84 08ครับอาจารย์พเนียนไว้วงกลมไว้83 07 74นะพี่น้องเนาะ ครับเลข3ตัวก็307 407นะครับอชมพู่เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มเจเบิ้งชุดเต็มนะพี่น้องเนอะ ครับชุดเต็มนี้ นี่ครับคือชุดเต็ม หรือว่า FC มากระแคปหน้าจอไว้นะพี่น้องชุดเต็มก็มีอยู่10ชุดนะครับ ก็สิมีเพิ่มเข้ามามี98 97 17 18นั่นแหละพี่น้อง ครับ97 98 17 18ได้พี่น้องเนื้อเพิ่มเข้ามานะครับเอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอครับผม ชุดเต็มนะครับ ครับ เอาชัดเจนนะเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ3ตัวพร้อมเนาะพี่น้องเนาะจะได้สกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ได้ความไข้ใหญ่มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม